สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับเซียนบอยเมืองศรีภูมิอีกเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับ ครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมชมแปลงมันสำปะหลังอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็พายุก็ออกไปแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ก็สิพามาเบิ่งหัวมันอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับหัวข้อมื้อนี้นะครับ ก็สิพามาเบิ่งนะครับ มันสำปะหลังที่ปลูกใกล้สวนยางพารานะครับ นี่ครับ ยางพารานะครับ อยู่ติดกับมันของเฮานะครับ มาเบิ่งนะครับว่ามันสิมีหัวมีหยังบ่นะครับ เพราะว่ามันตรงนี้นะครับ มันก็บ่ค่อยได้รับแสงแดดเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าถูกร่มเงาจาก หนึ่งแล้วครับ ถูกร่มเงาจากต้นยางพารา สองนะครับ รากของต้นยางพารานะครับ ต้นยางต้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ใหญ่เติบนะครับ พี่น้องครับ นะครับ รากของต้นยางนะครับ มันก็ออกมาหากินถึงสวนมันของเฮา ถึงไร่มันของเฮานะครับ ทรงพุ่มของต้นไม้ถึงตรงไหน รากของมันก็ไปถึงตรงนั้นนะครับ สิเห็นได้ว่าต้นยางพารานะครับ เข้ามาในพื้นที่ของเฮานะ ก็แสดงว่ารากของยางพารานะครับ ก็เข้ามาในพื้นที่ของเฮาคือกันนะ เวลาเฮาใส่ปุ๋ยหรือว่าบำรุงไปนะครับ ก็ได้กินทั้งยางทั้งมันนะครับ กินปุ๋ยของเฮาไปนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าพอสิมีหัวนำเขาบ่นะครับ ถ้าเบิ่งด้วยสายตาตรงนี้นะครับ ก็มันก็ตายไปหลายต้นนะครับ หรือว่าการเจริญเติบโตก็บ่ดีเท่าที่ควรนะครับ ต้นมันก็แทนที่สิขึ้นตรงๆ สูงๆ นะครับ ไปเจอร่มเงาของยางพารามันก็เฮ็ดให้เอนนะครับ เอนมาอีกด้านหนึ่งเพื่อที่สิหาแสงนะครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหัวนำกันนะครับพี่น้องครับ ว่ามันสิมีหัวบ่นะครับ ครับพี่น้องครับ เฮามาเบิ่งหัวมันนำกันนะครับ ก็นี่ครับ เห็นบ่น้อพี่น้องเนาะ นะครับ อาจสิมีแดดมีหยังนะครับ พี่น้องครับ อาจสิมองบ่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ หลายหัวอยู่นะครับ เกิดหลายหัวเลยครับ เกิดรอบเลยนะครับ เกิดดีอยู่ครับพี่น้องครับ เกิดหลายอยู่นะครับ แต่นะครับ ข้อเสียก็คือว่านะครับ ข้อเสียก็คือว่ามันได้บ่เต็มที่นะครับ พี่น้องครับ มันสิได้ผลผลิตบ่เต็มที่นะครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้องครับ นะครับ เกิดหลายหัวอีหลีครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็หัวน้อยนะครับ หัวน้อยนะครับ ก็เกิดได้บ่นี่นะครับ เพราะว่าถืกการรบกวนจากยางพารานะ ไปหลายปัจจัยนะครับ นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ นะครับ นะ มันนะครับ ถ้าถือว่าก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของการบำรุงนะครับ ถ้าเกิดว่าบ่ได้รับการบำรุงเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเสียหายนะครับ แต่ตรงนี้ก็ยังโอเคนะครับ พี่น้องครับ นะครับ ถึงมันสิมีหัวน้อยนะครับ แต่ก็หลายหัวนะครับ น้ำหนักรวมๆแล้วก็น่าจะได้อยู่นะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวมาพ้อกันใกล้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ